ได้ย่าง จักรยานล้มลงไปปุ๊บ ย่างมาบอกย่า ย่า รถพัง ซ่อมรถว่าซั่น ไปแล้ว จัดการแล้วพี่น้อง เคาะปอกๆ แล้ว อ่ะ คีมไข ค้อนตอก ได้ยัง ย่างมาขอรถพังว่าซั่น อ้ายก็นอนให้กำลังใจอยู่ ไข่อึงลิงอยู่คือหมูนี่ <laughs> ไปซ่อมรถช่วยน้องหน่อยสิ โอ้ ปอกปอก ซ่อมได้ไหม ช่าง ช่างเอ้ย รถเป็นไรคะ
รถพัง
รถพัง ซ่อมได้ยัง ล้อมันพังเหรอคะ
นี่รถพัง
โอ้ เลยนี่รถพัง มันพังตรงไหนอะ มันพังตรงไหนแล้วทำไมต้องมาหมุนล้อ เอาเคาะไป เอาระวังนิ้วมือ ระวังนิ้วมือนะคะ อ้าว พังอีหลีละบาดนี่ กะสิพังอีหลีละบาดนี่ งานนี่ อ่ะ ค้อน อ่ะ เอาอะไรอีกนี่ อีกตัว อ่ะ ขัน ขันใส่บัดนี่ โอ้ย งึดหลาย อ่ะ มอเตอร์ไซค์ก็แบตเบิด
รถพัง
โอ้ย มีแต่คันพังๆ ขี่จั่งใด มันคือพัง ยายขี่หน่อยนะ โอ้ แบตก็เบิด แบตอ่อน อ่ะ ซ่อมไป ซ่อมจักรยานนะขี่ ระวังมือนะคะ เปิดเสียงให้หน่อย รถจักรยานพังเพิ่นพี่น้อง หมุน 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 จ้ะ ช่างไม่รู้อะไรซะเลย ลูกบักก๊อบเอ้ย ลูกบักก๊อบ ดื้อออกมาแล้ว อันอะไรได้ให้เกิดนะลูกเด้อ ซ่อมได้ยัง ซ่อมได้ยังคะ จะขี่ได้ยัง มันพังอยู่ ว่าซั้น มันพังอยู่ว่าซั้น แน่ใจเลยว่ามันพังตรงนั้นน่ะ หึ ตรวจดูแล้วเหรอ ว่ามันพังตรงนั้นน่ะ แล้วมันไปพังอยู่ตรงล้อล้อเดียวอะ โอ้ มันไม่ใช่ มันไม่พังหรอก ย่าว่ามันรับน้ำหนักหนูไม่ไหวแล้ว หนูโตกว่าจักรยานแล้ว ใช่ไหม ลดน้ำหนักคนหน่อย คนนั่นน่ะ หนักกว่าจักรยานแล้ว อ่ะ ลองขี่ดูดิทีเนี้ย เอาไปลองขี่ดูดิ เอาไปลองขี่ดูก่อน ลุก เอาไปลองขี่ก่อน อ่ะ ไง จับตั้งขึ้น ตั้งขึ้น ไม่ใช่ลองขี่แบบนี้ <laughs> จับตั้งรถขึ้น เอาไปลองขี่ดีๆ ว่ามันใช้ได้ไหม เมื่อไหร่จะซ่อมเสร็จอะ หืม เมื่อไหร่จะซ่อมเสร็จคะ เปลี่ยนอันนั้นเปลี่ยนอันนี้อยู่บาดนี่ โอ้ เนาะ มอเตอร์ไซค์กะแบตเบิด จักรยานกะพัง อา ซ่อมเข้าไป ลูกคอยหลานคอยพี่น้อง ฮะ เสร็จแล้วว่าซั่นเบ้ย เอาไปขี่ทีเนี้ย เก็บอะไร เออ เก็บเครื่องมือให้หมด เก็บไว้ มาเอาไปขี่ทีเนี้ย ลองขี่ดูดิ มอเตอร์ไซค์หลบ ปั่นมา ลองปั่นดูดิทีเนี้ย โอ้ ขี่ได้แล้ว เก่งจังเลย อ่ะ เย่ อ่ะ ให้ไฟก่อน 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 อ่ะ เย่ ขี่ได้แล้ว ซ่อมได้แล้ว เก่งจังเลย เอา โค้งไป โค้งไป ยัน โค้ง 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 โอ้ โค้งไปอีก โค้งไปนู่น โอ้ เก่ง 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 หายแล้วนะ โอ้ เก่ง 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 ซ่อมรถได้แล้ว น้องเจ้าเก่งไหมลูก หืม น้องเจ้าเก่ง น้องจันเจ้าเก่ง น้องจันเจ้าซ่อมรถได้แล้ว เย้ เย้ อีอ้วนเย้ ไอ้ปั่นไป พังอีกแล้วว่าซั่น อีกแล้ว พังอีกแล้ว จับโคนลงพังอีกแล้ว สั่งข่อยแม่ พังดีตายมันแท้ๆ มันบ่พังก็เฮ็ดให้มันพังเองบาดนี้ คักขนาด คักขนาด คลิปนี้ฝากสตอรี่ย่าหลานด้วยจ้า เอาความน่ารักน่ารักของน้องจันทร์เจ้ามาฝาก นักบิดประจำซอย จ๊ะเอ๋ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน ฝากคลิปด้วย ฝากคลิปด้วยค่ะ อายกป้าสวยๆ ด้วย ฝากคลิปด้วยนะคะ ฝากดูน้องจันทร์เจ้าด้วย
ฝากดูเจ้า
ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน มินิฮาร์ทด้วย มินิฮาร์ทก่อน มา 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 ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณ FC ก่อน เร็วๆ เร็ว บอกให้ฝากคลิปสวยๆ ได้ซ่อมรถอยู่ว่าซ่าน พี่น้องฝากสตอรี่ย่าหลานด้วยนะคะ ฝากดูคลิปให้น้องด้วยค่ะ ให้น้องได้นาทีครบนาทีแน่นะ น้องนาทีหายไปเป็นหลายพันพี่น้องเอ้ย สิฮอด สิฮอดก็บ่ฮอดจักเทื่อ จักอีหยังดอก เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง มื้อหนึ่งขึ้นพรวดพราด มื้อหนึ่งลงฮวบฮาบ จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย ฝากสตอรี่ย่าหลานด้วยนะคะ เด็กน้อยหมูอ้วน